ใช้มักแตกสูงนะมันแตกเริ่มต่ำไปเลยตื่น สาเหตุของมันนะ
เฮ็ดหยังน้อหมู่เจ้านี่เฮ็ดหยัง
ถามมา
จุดผู้เขาตัวคอยรับผิดชอบเนาะ
เออ
แลกเบียร์สองขวดได้ดิ
เตี้ย นะครับ วิธีการจุดพลุนะครับอ่าเบิ่งพี่น้อง
เดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วสามบังตัวเขาว่า
อ่า
บ่อันบังนึงเอาไว้นั่นเอาไว้จะเก็บลูก
จุดสองบังนะครับเนาะจุดสองบัง
โอ้บัดนี้เนาะ เดี๋ยวบัดไหนล่ะ
เอาพลิกกันเนี่ยเนี่ยฟังเนี่ย
ว้าย
เอาฟังนี้
จุด มันจุดแต่ละบังมันบ่
เออจุดเท่าที่นะ
จุดแต่ละเทีย
เออไม่ได้จุดพร้อมกันทีเดียวได้หรอ
ว่าคอยจะขึ้นพร้อมกันรุ่นแล้วคอย
เนี่ย
ขึ้นเล่นนี้เลยเด้
ตัวนั้นปั๊บก็แดงไม่จุดไม่ก็ขึ้นแล้ว
อืม
วางซะหรือเตี้ย
เออ ตามแต่เก่าเลย
เอาไว้บังหนึ่งแม่นวะ
เอาไว้เก็บลูกน้ำเสาครับบังครับ
เออเอา
มันจุดแมงบนจังเหรอเขาถึงไหม
บาปเขาเลยไหม
จุดเทละบ้างเลยเหรอเนี่ยมันจุดแม่งอีกมันขึ้นแล้ว
แล่นหนีไกลด้วยบาท
เอาจุด จะได้ยินที่นี่
มันสิเร็วปานนั้นติ
เร็วตัวอยู่ดิ
ว่ามันมันแต่ก่อนมันพุ่งเลยนะ แต่ก่อนมันพุ่งถึงเลย
เออหาบ่ขึ้น
มันบ่ขึ้นมันแตกอยู่ใจเลย
เออคืออยู่เว้ย
เออคือแบบที่ไปกล้าจุดอยู่
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
เป็นแบบที่ไปกล้าจุดอยู่ อ่า
ต้องตั้งให้จุดเด้อ
อืม ก็เป็นที่ไปกล้าจุดอยู่ อย่างนั้นมันอยู่น้ำพื้นนะ เอาเดี๋ยวเสียงมวนเดี๋ยวว่า
เอาไปซะเอาไปซะ
เอาเอาอีกอันเถอะเอาไปแล้ว
เอาไปจุดวะเจ้าไปจุดวะโว้ย
ก็จะมัดทีเดียวแล้วเลยนะ ก็บอกเลยตัว
เอาอีกบังหนึ่งแม่นวะเนี่ย
เออบางนึง
เอาเอา
เพิ่นว่าให้
เออให้สามเทีย
เพิ่นว่าขอเอาขอตัวจัดให้ตัว
เขาให้มาเบิดก็เอาเบิด
มือไฟเนาะ
แล้วซื้อไหม
มันเหลือลอยเองเลย
ขั้นขึ้นแบบซี่ดิ ข้อจุด แต่ก่อน บางทีก็แตกอยู่นี่เนาะ
แตกอยู่นี่แล้วข่อยเล่นหนีบ่ทันเนาะสุดเนาะ
นั่นแล้วนี่ค่อยบ่สู่มึงนี่ละ
เอาเรื่องหัวหน้า
เออ
เอาเอา
อ่ะนั่น
ไปเรื่องบาด
ไป